สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ฮะผมโจโจ้จะนำคุณผู้ชมเนี่ยไปชมภาพบรรยากาศนะครับรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่เป็น unseen ครับในแมตช์ที่เชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะฮะออกไปบุกเอาชนะกูปรีอันตรายศรีสะเกษ FC ได้ถึงบ้านนะครับและคว้า3แต้มมาฝากพี่น้องกว่างซ้งมหาภัยกันนะครับซึ่งก็ทำให้ตอนนี้ครับทีมสโมสรของเราฮะเชียงรายยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่ 13 มีทั้งหมด 15 แต้มนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าผลงานที่ผ่านมาทั้งหมด 11 นัดเนี่ยเราก็ถือว่าทำผลงานได้น่าพอใจอยู่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะเหินฟ้าเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานที่เรารู้จักกันดีนี่เองนะครับและก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งฮะที่รวบรวมเรื่องราวของวัฒนธรรมทางภาคอีสานไว้นะครับสถานที่สำคัญต่างๆเหมือนกับคำขวัญของจังหวัดที่ว่าหลวงพ่อโตคู่บ้านถิ่นฐานปราสาทขอมข้าวหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคี หลังจากที่เดินทางมาถึงที่พักนะครับเราลองไปฟังความรู้สึกของขุนพลกว่างซ้งก่อนการแข่งขันครับว่าวันนี้เนี่ยเขามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนกับการที่ออกมาเยือนนะครับกูปรีอันตรายศรีสะเกษ FC ถึงถิ่นเลยฮะ
มั่นใจ 100% ครับว่าวันนี้ต้องเก็บ 3 แต้มได้แน่นอนครับเพราะว่าเหมือนกับมาเหมือนกับบ้านนะครับเป็นคนอีสานแล้วก็มาเยือนทีมแถวอีสานรู้มือกันอยู่ครับ
ก็รู้สึกมั่นใจครับว่าวันนี้ว่าทีมเราจะเก็บ3แต้มกลับได้ครับผม
ก็คิดว่าจะเอา3แต้มกับเชียงรายครับ
ก็รู้สึกดีนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ทีมงานสตาฟหรือว่ารวมถึงโค้ชเรานะครับ ก็มีความสุขก็ happy ครับเดินทางมาทริปนี้ครั้งนี้ ก็คิดว่าน่าจะ เอาพูดกันง่ายๆว่าน่าจะมีแต้มกลับบ้านนะครับ ก็ในฐานะที่เราออกมาเยือนนอกบ้าน
เท่าที่ดูครับก็เขาก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆเพราะว่าได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถึงแม้ชื่อตัวผู้เล่น จะไม่ได้แบบ big name จะไม่ได้แบบเราเป็นที่รู้จักมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีมากๆทีมหนึ่งเมื่อเล่นในบ้านนะครับผม
เป็นธรรมดาครับคุณผู้ชมครับก่อนการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องหาที่พึ่งทางใจกันสักนิดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยวันนี้ทีมงานของเราครับทั้งนักฟุตบอลทั้งสตาฟโค้ชทีมผู้บริหารก็ได้มีโอกาสครับมาสักการะศาลหลักเมืองศรีสะเกษครับเพื่อความเป็นสิริมงคลถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยกันซะหน่อยนะครับ หลังจากที่ไหว้พระขอพรกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มุ่งหน้าไปที่สนามศรีนครลำดวนกันเลยนะฮะสนามเหย้าของครูปีอันตรายนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศในห้องเก็บตัวของนักเตะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับคงจะไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้กันมากสักเท่าไหร่นะฮะ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเรามีแฟนคลับนะครับพลพรรคกว่างซ้งเนี่ยตามมาให้กำลังใจนักฟุตบอลเราถึงขอบสนามกันมากเลยทีเดียวครับเราลองไปฟังความรู้สึกของพวกเขาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยมาเยือนถึงถิ่นกูปรีอันตรายพวกเราพลพรรคกว่างซ้งมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
อย่างน้อยต้อง1 แต้มอยู่แล้วครับ
1 แต้มแต่3 แต้มคือผลกำไรของเขาครับผม แน่นอนเลยครับวันนี้ไม่ต้องห่วง เขามาไก่ต้องได้แต้มกลับบ้านครับผม
3 แต้มเลยครับนอกบ้านเต็มที่เลยครับ Chiangrai Chiangrai Chiangrai
เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา
ชีวิตมีความเสี่ยง อยากทำประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองสูงเพื่อครอบครัว ครับรักแม่นะครับ แต่กังวลกับเงื่อนไขที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ตามความต้องการในแต่ละช่วงของชีวิต การงานก็ถูกคนอื่นกำกับอยู่แล้ว ชีวิตจริงอยากควบคุมอะไรเองบ้าง แต่แผนประกันที่ปรับเปลี่ยนได้ก็ไม่มี
มีสิครับ AIA Life อิสระมิติใหม่ของวงการประกันชีวิต ที่ให้อิสระในการพักจ่ายเบี้ย ถอนเงินออม หรือเพิ่มความคุ้มครอง มาดูกันครับ กำกับชีวิตตัวเองเลย
ถ้าจำเป็นต้องซื้อคอนโด แต่กังวลกับเงินมัดจำก้อนใหญ่ล่ะ ไม่ต้องห่วง ถ้าหมุนเงินไม่ทันก็เลือกพักจ่ายเบี้ยได้ จองเลยนะเดช Action ห่วงอะไรอีกไหมนะเดชอนาคตไม่แน่นอน สักวันผมก็ฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง แผนเนี้ยแค่มีเงินออมมากพอ ก็ถอนออกมาใช้ก่อนได้ Action ถ้าขายดีมีเงินเพิ่มก็เพิ่มเงินออมได้ด้วยนะ ถ้าอนาคตมีครอบครัวอยากเพิ่มความคุ้มครองล่ะ เพิ่มได้เลย
และยิ่งกว่านั้นยังให้วงเงินคุ้มครองสูงสุดถึง 120 เท่าของเบี้ยประกัน
ว้าว 120 เท่า
ใหม่ AIA Life อิสระให้คุณพักจ่ายเบี้ย ถอนเงินออม หรือเพิ่มความคุ้มครองได้
อิสระแท้จริงที่ให้คุณกำกับชีวิตได้เอง ติดต่อตัวแทนประกันชีวิต AIA หรือ AIA Call Center 1581 หนึ่งในการมอบความคุ้มครองเต็มขั้นจาก AIA
เรายังอยู่ที่สนามศรีนครลำดวนกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะว่าวันที่เรามาทำการแข่งขันที่จังหวัดศรีสะเกษนั้นเนี่ยนะครับอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเอามากๆเลยครับแต่ดูฮะนักฟุตบอลของเราทุกคนครับไม่ย่อท้อต่อการซ้อมและก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะเก็บ3แต้มกลับบ้านกันให้ได้ทุกคนแล้ววันนี้ครับพิเศษสุดๆคุณผู้ชมลองดูฮะท่านประธานของเราเนี่ยแอบลงมาวอร์มร่างกายพร้อมกับลูกทีมของเขาด้วยนะครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับทุกๆอย่างก็พร้อมแล้วนะฮะเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับระหว่างศรีสะเกษ FC และทีมผู้มาเยือนอย่างเราครับกับเชียงรายยูไนเต็ดกว่างซ้งมหาภัยไปชมภาพกันเลยครับ ในช่วงเริ่มต้นเกมนะครับคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งของศรีสะเกษ FC กูปรีอันตรายเนี่ยนะครับได้ครองบอลมากกว่านะครับแต่ทีมของเราเนี่ยนะฮะดูวันนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับลูกนี้ของเรนันมาเกสครับ แหมพลาดไปนิดเดียวฮะ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยทีมนักฟุตบอลของเราเนี่ยนะครับมุ่งมั่นที่จะเก็บ3แต้มออกจากบ้านศรีสะเกษให้ได้นะครับก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจเล่นนะครับและดูลูกนี้ครับพี่แป๊ะโอ้โหเกือบไปนิดเดียวครับ เป็นการสกัดบอลนะครับของเฟอร์นันโดเฟเรราครับผมต้องบอกว่ากองหลังตัวนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็เป็นที่น่าประทับใจของแฟนบอลกว่างซ้งมหาภัยเลยจริงๆนะครับปีนี้เนี่ยถือว่าเขาช่วยทีมเราได้มากเลยทีเดียวครับ มาดูกันต่อที่ลูกนี้ครับเป็นการเปิดบอลของเจ้าเบนซ์นะฮะพีรพงษ์พิชิตโชติรัตน์ครับแต่ว่าโอ้โหนิดเดียวครับพี่แป๊ะของเราเนี่ยเกือบหม่งได้ผู้รักษาประตูของศรีสะเกษ FC เนี่ยออกมาตัดบอลได้ก่อนนะครับ มาดูกันต่อไปครับวันนี้โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นนะครับกำชับลูกทีมมานะฮะบอกว่าให้เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็รัดกุมนะครับมาดูลูกนี้กันโอ้โหนิดเดียว ต้องบอกว่าหลังจากที่ผ่านเวลานะครับมาได้ในช่วงเวลา15นาทีแรกนะครับทีมของเราเนี่ยนะครับก็บุกกันโอ้โห เรียกได้ว่าทำให้ทีมของศรีสะเกษ FC เนี่ยนะครับกองหลังปั่นป่วนกันมากเลยทีเดียวนะครับ ลูกนี้ก็เกือบไปครับมาดีที่โกทางฝั่งของกูปรีอันตรายออกมาตัดบอลไว้ได้ก่อนฮะ เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งกับการเปิดของคาซุกิครับแต่ว่าลูกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ซ้ำอีกที ก็ยังไม่ได้ครับเรนันมาเกสครับ โดนทางฝั่งศรีสะเกษตัดบอลไปได้นะครับแล้วเหมือนว่า ทีมเราจะมีการทำฟาวล์นะครับแต่ว่ากรรมการไม่ได้แจกใบครับครึ่งเวลาแรกผ่านไปครับ ใกล้จะหมดเวลาเต็มที สกอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่0-0นะครับ เลอันโดรอัสซัมเซาลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันฮะ บอลยังอยู่ที่เรนันมาเกสนะครับพูดถึงเรนันมาเกสหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเป็นกองหน้าร่างยักษ์ชาวบราซิลนะครับที่ในฤดูกาลนี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือนะครับว่าอยากจะนำทีมเนี่ยนะฮะไปสู่ความเป็นชัยนะครับแล้วก็อยู่ในอันดับต้นๆของไทยลีกนะครับก็หวังว่าความมุ่งมั่นของเรนันครับจะช่วยทีมของเราเนี่ยให้ได้คะแนนดีๆนะครับและอยู่อันดับต้นๆของตารางไทยพรีเมียร์ลีกครับ ลูกนี้ครับกับเรนันมาเกสแม่แต่โดนค้ำหลังไว้นิดหน่อยนะฮะ ดูครับ ทางฝั่งของศรีสะเกษก็ไม่ธรรมดาในวันนี้เหมือนกันครับเพราะว่าได้กำลังใจนะครับจากกองเชียร์เจ้าถิ่นมากันเยอะเต็มสนามสีส้มพรึบไปหมดเลย เป็นโอกาสบุกของเชียงรายยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรนันมาเกสอย่างที่บอกไว้ครับว่าเป็นกองหน้าร่างยักษ์เนี่ยนะครับก็เลยทำให้กองหลังเนี่ยนะครับมีปัญหาสำหรับทีมหลายๆทีมนะครับซึ่งเป็นกองหลังชาวไทย บอลยังคงอยู่ที่เชียงรายยูไนเต็ดนะครับลูกนี้เปิดโดยพิโดนั่นเองนะครับแล้วเรนันมาเกสยิงโอ้โห นิดเดียวนะครับเรนันส์เนี่ยต้องกลับมานะครับขอบคุณเจ้าแปะเลยทีเดียวนะฮะนี่คือความสามัคคีนะครับแล้วก็การเปิดบอลนะครับในการแอสซิสต์ลูกต่างๆเนี่ยของเชียงรายต้องถือว่าปีนี้เนี่ยเป็นการผ่านบอลที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ได้ลุ้นประตูกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ เลอันโดร อัสซัมเซากับลูกนี้ครับถ้าเกิดกระชากผ่านกองหลังไปได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประตูขึ้นนำนะครับแต่ว่าโดนสกัดไว้ได้ก่อน ดูลีลาของเรนันมาเกสครับ กองหน้าความหวังตัวเป้าของเราอีกหนึ่งคน และลูกนี้ครับดูการเปิดมาฮะและแล้วโอ้โห นิดเดียวจริงๆกับโชคลาภนินแสงครับผม และลูกนี้ครับคุณผู้ชมครับเลอันโดรอัสซัมเซาครับ เลี้ยงล็อกหลบโกเข้ามาได้แต่โอ้โห เกือบเป็นประตูแล้วนิดเดียวครับเจ้าตัวถึงกับส่ายหน้าเลยนะฮะถ้าเกิดกองหลังตัวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไม่ได้เอามาตัดบอลเนี่ยนะครับผมว่าเป็นประตูแน่นอนนะครับและลูกนี้เป็นการเปิดมุมของเลอันโดรอัสซัมเซาครับแต่ไม่มีอะไรโดนกองหลังของกูปรีอันตรายเนี่ยสกัดบอลข้ามไปฝั่งเราได้ครับ สกอร์ยังอยู่ที่0-0นะครับ ยังไม่มีใครเนี่ยสามารถทำประตูได้เลยนะครับจบครึ่งเวลาแรกครับก็มีกิจกรรมกลางสนามนะครับของทางฝั่งทีมเจ้าบ้านกับกูปรีอันตรายครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ท่านประธานมิตติ ติยะไพรัชเนี่ยลงสนามนะครับให้กำลังใจนะครับอยู่ข้างสนามกันทุกๆแมตช์การแข่งขันครับ และสำหรับตอนนี้นะครับเวลาในการแข่งขันครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นนะครับ เริ่มครึ่งเวลาหลังมานะครับดูเหมือนว่าทางเชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นฝั่งพับสนามบุกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับการครองบอลและการต่อบอลเนี่ยทำได้ดีมากกว่าทางกูปรีอันตรายนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้โหโชคลาภนินแสงเกือบไปครับ มาดูลูกนี้คาซุกิครับ กำลังล็อกหลบอยู่นะครับแล้วก็เปิดบอลยาวเข้าไปครับโชคลาภนินแสงโอ้โห โดนกองหลังเนี่ยสกัดบอลไปได้นะครับพูดถึงปีนี้ครับ2014เนี่ยนะครับเราได้3ประสานในกองหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเลอันโดรอัสซัมเซานะครับ รวมถึงเรนันมาเกสแล้วก็โชคลาภนินแสงเนี่ยนะครับ3ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่ทำความปั่นป่วนให้กับกองหลังในหลายทีมนะครับของไทยพรีเมียร์ลีกปีนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มีการเปลี่ยนตัวครับเอาเจ้าชาลีครับคาซุกิออกนะครับแล้วก็เอาเน็ตกฤษฎีประกอบของลงสนามแทนบอลอยู่ที่เจ้าคาเกียรติประมุขสายแววครับแล้วก็ส่งต่อไปให้เฟอร์นันโดเฟเรล่าครับ ค่อยๆลำเลียงบอลกันนะฮะวันนี้เราใช้การต่อบอลนะครับในพื้นราบนะครับเท้าสู่เท้านั่นเองนะฮะและลูกนี้ครับโอ้โห นิดเดียวกับการเข้ามาชาร์จนะครับของเรนันมาเกสครับ บอลยังตกอยู่ที่ฝั่งของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับวันนี้เปอร์เซ็นต์การครองบอลของเราเนี่ยค่อนข้างดีกว่าทีมเจ้าบ้านมากเลยทีเดียวนะครับในครึ่งเวลาหลังนะครับ เปิดยาวมาอีกทีนึงครับแต่ว่าลูกนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการแฮนด์บอลนะครับ ก็เป็นโอกาสปั่นฟรีคิกของเจ้าเบนพิชพงศ์วิชิตโชติรัตน์โอ้โห ลูกนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแม่นมากแต่แม่นคานครับถ้าเกิดบอลมัน curve นะครับแล้วมุดลงกว่านี้นิดนึงเนี่ยผมเชื่อว่าฟรีคิกลูกนี้ของเจ้าเบนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นประตูให้กับเชียงรายยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนครับแล้วมาดูกันต่อเลยครับกับลูกนี้ลีลาของเลอันโดรอัสซัมซาวครับไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเลยว่าโอ้โหนิดเดียวจริงๆลีลาของแกยังใช้ได้อยู่นะครับอ้าวแล้วตอนนี้ครับทางฝั่งของกูปรีอันตรายครับโดนใบเหลืองไปเป็นการปั่นฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งของเจ้าเบนซ์นะฮะ แต่ว่าลูกนี้ไม่มีอะไรครับกองหลังของทางกูปรีอันตรายเนี่ยสามารถสกัดบอลได้ และตอนนี้ครับ เจ้ายิ่งนันทวัฒน์แทนโสภาก็ลงสนามมานะครับ เป็นการเปิดบอลแต่ว่าเลโดอัสซัมซาวครับไม่สามารถวิ่งตามฟุตบอลทันได้ วันนี้ผู้ชมในสนามนะครับถือว่าหนาตาเลยทีเดียวนะครับกับทีมเจ้าบ้านกูปรีอันตรายครับ ก็นี่เป็นสีสันนะครับอีกสีสันหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยนะครับกับกองเชียร์ผู้เล่นหมายเลข12นะครับก็อยากให้ทีมของเราครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับมากันให้เต็มสนามทุกสนามเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามเหย้าหรือสนามเยือนนั่นเองนะฮะ ยิ่งนันทวัฒน์แทนโสภาครับลูกนี้กระชากเลี้ยงเลื้อยเข้าไปครับแต่ว่าเปิดบอลแล้วโดนกองหลังสกัดมาแต่ว่าลูกนี้ครับเป็นประตูจนได้ฮะกับการทำประตูของเรนันมาเกสนั่นเองครับ ผู้เล่นหมายเลข14ของเราครับ ทำประตูให้เชียงรายยูไนเต็ดทีมผู้มาเยือนกว่างซ้งมหาภัยครับขึ้นนำกูปรีอันตรายไปได้ตอนนี้1-0นั่นเองนะครับ โค้ชโจธีรศักดิ์โพนถึงกับยกนิ้วให้กับลูกทีมของตัวเองนะครับในวันนี้ แฟนบอลเจ้าถิ่นนะครับถึงกับเงียบแล้วก็เชียร์กันไม่ออกเลยทีเดียวนะชั่วโมงนี้ กูปรีอันตรายครับไม่ยอมแพ้ครับหวังว่าอยากจะได้ประตูตีไข่แตกนะครับแล้วแบ่งแต้มกันไปแต่ว่ากองหลังของเราครับวันนี้ต้องบอกว่าการทำงานประสานกันในแผงเกมรับเนี่ยนะครับค่อนข้างจะได้ผลดีเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับดูสีสันของกองเชียร์ฮะ และลูกนี้ครับเป็นการปั่นฟรีคิกครับของทีมกูปรีอันตรายนะครับแต่ว่าก็ติดกำแพงของเราซะก่อน ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ ในช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังนะครับก็สนุกเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าทางฝั่งของกูปรีอันตรายเนี่ยนะครับเมื่อโดนนำ1-0แล้วเนี่ยก็ตีตื้นขึ้นมานะครับด้วยการพับสนามบุกเหมือนกันนะฮะแต่ว่ากองหลังของเราครับไม่ธรรมดาครับในการแพ็กเกมรับไว้นะครับก็เลยทำให้ทีมเชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับสามารถเอาชนะกูปรีอันตรายไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับแล้วก็เก็บ3แต้มมาได้จากสนามศรีนครลำดวนนั่นเอง ท่านประธานมิตติ ติยะไพรัชของเรานะครับหรือว่าบิ๊กฮันเนี่ยดีใจครับถึงกับก้มลงกราบสนามกันเลยนะครับและนี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติจะต้องมีการขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจครับ
เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับ เรารู้ว่าเกมที่เรามาเยือนศรีสะเกษ FC เนี่ยมันก็เป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับ ก็มันจะบวกกับฟอร์มการเล่นหลังๆของเขา เรารู้ว่าทีมเนี้ย เล่นด้วยใจนะครับ แล้วก็รู้ว่าต้องรับมือกับทีมนี้ยากพอสมควรนะครับ แต่วันนี้เราก็แสดงให้เห็นในสนามนะครับว่า ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์การครองบอลโอกาสในการทำเข้าในการเข้าทำประตู นะครับ ก็ถือว่าเราเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ ตอนแรกผมก็กังวลเหมือนกันว่าโอกาสเราเข้าแบบมีโอกาสเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นลูกอาซึมเซานะครับ หลุดเดี่ยวนะครับ แล้วก็ลูกเรนานยิงจ่อๆแล้วก็โดนโกเอาขาเซฟ นะครับ แล้วก็มีพีรพงษ์ยิงชนคานนะครับ ผมก็คิดว่าโอ้โหเป็นเกมที่อึดอัดแล้วก็ถ้าวันนี้เราไม่ชนะนี่ผมคงเสียดายพอสมควรนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยิงประตูได้ แล้วก็ทำประตูได้ จากเรนานมาเกสนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกยากลูกหนึ่งแต่เขาก็ทำมันได้นะครับ วันนี้ก็ขอชื่นชมกับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับทีมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลนักเตะทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นักเตะโดยเฉพาะแนวรับวันนี้โห ถือว่าทำงานได้ดีดีมากๆมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น3แต้มนอกบ้านนัดที่2หลังจากไม่ได้ชนะมา2นัดจากไปแพ้เมืองทองแล้วก็เสมอกับอาร์มี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนพฤษภาคมที่ดี เกมหนึ่งนะครับ ก็อย่างน้อยก็สร้างความมั่นใจให้เรากลับไปเล่นในบ้านในการเจอโอสถสภา ซึ่งผมมั่นใจว่ามันจะมีรอยยิ้มแล้วก็มี3แต้มรอเราอยู่ที่นั่น นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแฟนบอลที่มาไกลเหลือเกิน ขอบคุณจริงๆครับ
ครับผมก็ดีใจนะผมดีใจที่พาลูกทีมกลับมาชนะศรีสะเกษมาเก็บแต้มนอกบ้านได้นะผมทำงานลูกทีมกับลูกทีมที่ผ่านมานะผมอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างหนักนะผมในการที่เราจะ แก้ไขสิ่งที่เราผิดพลาดไปจากนัดที่แล้วเพื่อที่จะมาเก็บ3แต้มไม่ได้นะครับผมเพราะว่านัดที่แล้วเจออาร์มี่นะผมก็เสียดายที่ไม่ได้3แต้มมานัดนี้ก็เป็นการ ตอบแทนกลับไปว่าโอเคนัดที่แล้วได้แต้มเดียวนัดนี้ก็เป็น3แต้มครับผม
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากนะครับที่เราสามารถเก็บ3แต้มได้ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่สุดยอดนะครับที่เราเดินทางเกินกว่า 2,000 กิโลนะครับไปสุราษฎร์นะครับสามารถที่จะพลิกกลับมาชนะได้แล้วก็กลับมาชนะศรีสะเกษได้นะครับเป็นเกมนอกบ้านด้วยก็ถือว่าวันปีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเก็บได้2เกมละนอกบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีนะครับวันนี้เราสามารถที่จะ ยืดอกได้นะครับตรงกลางตารางแล้วก็ผมคิดว่าใน อนาคตนะครับในเกมหน้าถ้าเราเก็บ3แต้มได้เราก็ถึงเวลาละที่จะต้องกล้าคิดที่ต้องช่วยกันนะครับกล้าคิดว่าเราจะต้องขึ้นไปอยู่ ในอันดับ1ใน 6 ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนช่วยกันมาเชียร์นะครับแมตช์โอสถนะครับไปเลือกตั้งนายกอบจเสร็จนะครับก็กลับมาเชียร์บอลต่อนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญกับทีมเรามากนะครับถ้าสามารถที่จะเก็บ3แต้มได้ที่ ยูไนเต็ดสเตเดียม ในเกมหน้าในวันที่11นะครับก็ผมคิดว่า งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวางแผนในเรื่องของลีกคัพหรือ FA CUP เนี่ยมันจะง่ายขึ้นสำหรับเรานะครับก็ถือว่าวันนี้นักฟุตบอลทุกคนช่วยกันเต็มที่นะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาบาดเจ็บของพี่แป๊ะหน่อยนะครับบาดเจ็บของคานิดหน่อยนะครับแต่วันนี้ทุกคนพยายามที่จะเล่นเต็มที่ยังมีชาลีด้วยนะครับอาจจะเจ็บกล้ามเนื้อนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นเกมโดยเฉพาะชาลีเล่นเกมหนักมา2เกมติดนะครับก็วันนี้ถือว่าเราโชคดีมากที่สามารถที่จะกลับออกไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่คำว่าโชคดีคือทั้งที่เรามีโอกาสเยอะเรายิงชนเสายิงจ่อๆไม่เข้านะครับแต่เราสามารถที่จะอย่างน้อยๆก็ยังยิงได้สักลูกหนึ่งนะครับแล้วไม่เสียประตูก็ถือว่าวันนี้สุดยอดมากครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเชียร์นะครับแล้วก็วันที่ 11 นะครับวันที่ 11 นะครับ เมษาพฤษภาคมวันที่ 11 พฤษภาคมวันเลือกตั้งนายกอบจก็อยากให้ทุกคนนะครับไปช่วยกันเลือกตั้งนะครับไปเลือกตั้งกันนะครับก็เลือกคนดีนะครับเข้ามาบริหารจังหวัดเชียงรายเราครับขอบคุณครับ
และสำหรับตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายในรายการกับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีกันแล้วนะครับสัปดาห์นี้ครับก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะเต็มอิ่มนะครับกับภาพบรรยากาศในการแข่งขันนะครับแมตช์ที่เราสามารถคว้าชัยชนะจากถิ่นกูปรีอันตรายนะครับที่ศรีสะเกษมาได้นะครับแต่สุดท้ายครับในสัปดาห์นี้เนี่ยทางรายการนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวเชียงรายของเรานะครับอยากให้ทุกคนนะครับยิ้มและก็สู้กันต่อไปนะครับและขอให้ขวัญกำลังใจเนี่ยกลับมาโดยเร็วนะครับทางทีมงานของเราทุกคนนะครับรวมถึงสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านนะครับส่วนสัปดาห์หน้าผมโจโจ้ครับจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวอะไรนั้นคุณต้องติดตามให้ดีครับกับที่นี่รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีทางช่อง GMM Sport Extra นั่นเองนะครับและคุณผู้ชมเนี่ยสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่ facebook.com นะครับ /CRUTDTV รวมถึงใน YouTube ด้วยเหมือนกันนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้หมดเวลาของผมโจโจ้แล้วขอบคุณในการติดตามนะครับสวัสดีครับ
วันนี้สวยนะฮะที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทางฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นเดชป่ะนะ
แม่นบ่แม่นแล้วและที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้นเหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้วผมติดใจแอร์เอเชียแอร์เอเชียใครๆก็บินได้